ทำงานน้อยๆ แต่ได้ผลลัพธ์มาก คุณเองก็คงจะอยากเป็นคนนั้นเช่นกันใช่ไหมคะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง podcast ครูเก๋สเตชันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกฎของพาราโต หรือหลายคนคงจะรู้จักในนามของคำว่ากฎ 80-20 ว่าถ้าเราสามารถนำกฎนี้ไปใช้ในการทำงาน จะทำให้งานนั้นมีประสิทธิภาพแบบไหนยังไงบ้างนะคะ เราเลยเคยสังเกตกันไหมคะว่าไม่ว่าหลายๆเหตุการณ์ในโลกนี้ ชีวิตของเราที่พบเจออะไรที่ผ่านมา มักจะมีสาเหตุจากสิ่งเล็กๆ หรือสิ่งที่มีปริมาณน้อย เมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น อย่างเช่น เว็บไซต์ที่ล่มไปทั้งเว็บ เพราะโค้ดที่ผิดพลาดเพียงแค่ไม่กี่ตัว โปรเจกต์ที่ติดขัดเดินต่อไม่ได้เพราะปัญหาแค่บางอย่าง หรือยอดขายส่วนมากของบริษัทที่มาจากพนักงานแค่ไม่กี่คน แต่เกิดปรากฏการณ์เหล่านี้ เราสามารถอธิบายได้ด้วยกฎ 80-20 ที่พูดถึงความไม่สมดุลกันระหว่างปัจจัยกับผลลัพธ์ และยังนำมาปรับใช้ในบริบทของการทำงานได้อีกด้วยค่ะ แล้วเจ้ากฎ 80-20 นี่มันคืออะไรกัน กฎ 80-20 ก็คือกฎของพาราโต ก็คือถูกนิยามโดยชาวอิตาลีนะคะในช่วงศตวรรษที่ 19 โดยเขาได้ตั้งข้อสังเกตว่า 80% ของผลถั่วลันเตามาจากต้นถั่วลันเตาเพียงแค่ 20% จากต้นถั่วลันเตาของเขาเอง และต่อมาเขาก็สังเกตอีกว่า ประชากรชาวอิตาลีเพียง 20% สามารถสร้างรายได้ถึง 80% ของระบบเศรษฐกิจในประเทศของเขาได้ รวมถึงที่ดิน 80% ในอิตาลีก็ถูกถือครองโดยประชากรอิตาลีเพียง 20% เท่านั้นเอง และจากการสังเกตนี้ทำให้เขาเลยสรุปว่า 80% ของผลลัพธ์นั้นเกิดมาจาก 20% ของปัจจัยทั้งหมด ซึ่งข้อนี้เองค่ะ ก็สรุปและสามารถเอามาอธิบายปรากฏการณ์หรือว่าเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในโลก หรือว่าเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้หลายๆอย่างเลย แต่สัดส่วนของตัวเลขหรือผลลัพธ์กับปัจจัยนั้น ไม่จำเป็นจะต้องเป็น 80-20 เสมอไป ใจความสำคัญของกฎนี้ก็คือการที่ปัจจัยในจำนวนหรือสัดส่วนที่น้อยนั้น สามารถสร้างผลลัพธ์ในปริมาณหรือสัดส่วนที่มากได้ เมื่อเราเข้าใจถึงหลักการนี้แล้ว เราจะสามารถนำประโยชน์ที่ได้จากบริบทเหล่านี้โดยต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะลองพูดถึงนะคะว่าแล้วไอ้กฎ 80-20 หรือไอ้บางอย่างที่เราทำไม่มาก แต่ว่าทำยังไงให้เราได้ผลลัพธ์มาก ทำน้อยๆ แต่ได้ผลลัพธ์มาก ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราลองมาดูว่าแล้วถ้าบริบทนี้เราจะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือปรับใช้ในการทำงานจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ในบริบทของการทำงาน เราอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ที่เหมือนจะยุ่งอยู่กับงานตลอดเวลา แต่พอมันหมดวันความคืบหน้าโดยรวมของโปรเจกต์กลับออกมาน้อยมากเลย ถ้าจะอธิบายด้วยกฎ 80/20 แล้ว เราอาจจะมัวแต่ทำงานที่มีความสำคัญหรือให้ผลลัพธ์น้อย แล้วก็ละเลยงานที่และละเลยหรือว่าผัดวันประกันพรุ่งงานที่มีความสำคัญมากกว่า มันมีงานสำคัญมากสำคัญมากที่สุด ซึ่งอาจจะสำคัญมากกว่า แต่เราเลือกที่จะไปทำอันอื่นก่อน หรือว่างานที่อาจจะให้ผลลัพธ์หรือเป็นโปรเจกต์ที่จะให้ผลลัพธ์มากกว่าโดยภาพรวม แต่เราก็ไปทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันไม่แปลกค่ะ เพราะงานประเภทนี้มันจะมีความง่ายมากกว่างานที่มีความสำคัญ บางทีมันอาจจะยาก ซึ่งต้องใช้พลังงานและความพยายามมากกว่างานอื่นที่จะทำให้งานมันคืบหน้าได้ เพราะฉะนั้นบางคนก็เลยไปเลือกทำงานที่มันไม่ได้ทำให้เกิดผลลัพธ์มาก แต่ว่ามันอาจจะง่ายกว่านั่นเองค่ะ ทีนี้ในการที่เราจะทำตามกฎ 80/20 เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้ผลลัพธ์ในปริมาณที่กล่าวมาเนี่ยที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าต้องทำยังไง แล้วก็ปัจจัย 20% ของเรานั้นคืออะไร ในบริบทของการทำงานก็แบบนั้นเลยนะคะ หากเราต้องการที่จะทำงานให้ได้ผลลัพธ์และความคืบหน้ามากที่สุด เราก็จำเป็นที่จะต้องรู้ว่างานไหนมีผลต่อภาพรวมมากที่สุด ให้ความคืบหน้าและก็ผลลัพธ์มากที่สุด โดยงานเหล่านี้จะต้องถูกให้ความสำคัญเอาไว้เป็นลำดับต้นๆ สรุปแล้วเราต้องมองภาพรวมในงานที่เรากำลังทำอยู่ หรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานโปรเจกต์หรือว่าเป้าหมายอะไรของคุณสักอย่างหนึ่งที่คุณกำลังมองอยู่ ถ้าคุณมองดูภาพรวมแล้ว คุณคิดว่าถ้าคุณทำสิ่งนี้ มันจะทำให้คุณได้รับเงินมากกว่า หรือได้รับผลตอบแทน หรือได้ปริมาณงานมากกว่า หรือทำให้โปรเจกต์สำเร็จมากกว่า แต่ว่ามันอาจจะยากมากกว่ากับงานอย่างอื่นที่อาจจะมีความสัมพันธ์น้อย แต่ว่าคุณสามารถทำได้ง่าย แต่พอคุณทำไปแล้วผลลัพธ์มันได้แค่น้อยนิด คุณก็ต้องเลือกแล้วล่ะค่ะว่าคุณจะต้องเลือกทำงานที่สามารถทำน้อย ยาก แต่ว่าอาจจะทำให้โปรเจกต์ของคุณหรืองานนั้นๆได้รับผลตอบแทนมากกว่าหรือ 80% นั่นเองค่ะ หากต้องการที่จะทำตามกฎ 80/20 ก็ดูเหมือนว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำงานที่ใหญ่ๆก่อน แม้ว่างานนั้นจะเป็นงานที่ยาก แต่ระหว่างการทำงานยิบย่อยยิบย่อยเป็นหลายๆสิบงาน โดยที่ความคืบหน้าของโปรเจกต์ไม่ไปไหน การทำงานสำคัญสำคัญเพียงไม่กี่งาน แต่ให้ความคืบหน้ากับโปรเจกต์หรือว่ากับงานหรือกับเป้าหมายของเรามากกว่า ก็ดูเหมือนว่านั่นเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะคะ โดยสรุปแล้วการใช้กฎ 80/20 ในบริบทของการทำงานมีประโยชน์โดยตรง ในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญของงาน ซึ่งจะสามารถส่งผลหรือต่อยอดให้ไปถึงการบริหารเวลา แล้วก็การแบ่งงานภายในทีมได้ด้วย แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะให้ละเลยงานยิบย่อย ไม่ได้หมายความว่า เอ้ย ให้ทำงานยากๆจะได้ผลตอบแทนแล้วงานยิบย่อยต่างๆก็ไม่ทำเลย ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ให้ทำทุกงาน แบ่งหน้าที่แบ่งมอบหมายกันให้เรียบร้อย เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกทำงานที่มีความสำคัญมากให้ก่อน แล้วก็ทำงานที่มีความสำคัญน้อยลดหลั่นลงไป หากเราใช้กฎ 80/20 มองในมุมกลับกันแล้ว งานยิบย่อยบางอย่างที่ถูกละเลยไป ก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ได้เช่นกัน ดังนั้นนอกจากที่เราจะต้องรู้ลำดับความสำคัญของงานแต่ละงาน แล้วก็อย่าลืมที่จะให้เวลากับงานทุกงานอย่างเหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ กฎของพาราโตยังสามารถไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการทำงานที่เพิ่งพูดไปแล้วเมื่อสักครู่ การประชุม การบริหารคน รวมถึงการปรับเปลี่ยนนิสัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน การออกกำลังกายอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราทุ่มเทให้กับการทำงานมาก เราทุ่มเทให้กับการออกกำลังกายมาก เราทุ่มเทให้กับบางอย่างมาก แต่ว่าผลลัพธ์กลับไม่ประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้เลย ซึ่งอาจจะเกิดจากการบริหารจัดการที่ผิดวิธี เพราะฉะนั้นคุณต้องลองเอากฎ 80/20 นี้มาใช้เป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งค่ะ ข้อดีของการใช้กฎ 80/20 นี้ก็คือ เราลำดับความสำคัญที่ชัดเจนทั้งตัวเราและก็กับทีมงานได้ เราช่วยแบ่งงานออกเป็นส่วนๆ ทำให้สามารถจัดการได้ง่ายขึ้น เราจะมีการจดจ่อและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วเราจะใช้กฎ 80/20 นี้อย่างไร การจัดลำดับของความสำคัญเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของการไปสู่เป้าหมาย เพราะเราต่างมีเวลาแล้วก็มีแรงงานที่จำกัด เราจึงจำเป็นจะต้องมีหลักการในการคัดสรรสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตของเราอยู่เสมอ อะไรก็ตามที่สำคัญ ให้เราลงมือทำสิ่งนั้นก่อน จัดลำดับความสำคัญ บางครั้งงานอาจจะไม่ได้เยอะ แต่พอเราไม่ได้โฟกัสกับงานเท่าที่ควร เราจึงรู้สึกว่าทำไมงานมันดูเยอะไปหมด เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้กฎ 80/20 จัดลำดับความสำคัญของงาน ต้องทำให้เสร็จในระหว่างวัน อาจจะทำงานเล็กๆ หรืองานยากๆ หรืองานไหนก่อน ไม่ได้เกี่ยวว่าคุณต้องทำอันไหน แต่คุณต้องทำมันให้เสร็จเป็นอย่างๆ ทีละอย่าง ทีละอย่างไปนะคะ แล้วก็การปรับ เราสามารถนำเรื่องนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องของการช่วยในการตัดสินใจได้ยังไง ข้อนี้ก็จะคล้ายๆกับการจัดลำดับความสำคัญนะคะ เมื่อมีการทำงานแล้วเจอปัญหากฎ 80/20 ช่วยเราตัดสินใจได้ด้วยในระหว่างกระบวนการการแก้ปัญหา เช่น การหาวิธีหนึ่งที่จะสามารถแก้ปัญหาแล้ว มันจะคลี่คลายปัญหาหลายๆอย่างได้ คือแก้หนึ่งปัญหาคลี่คลายหลายๆเรื่อง หรืออาจจะช่วยจัดลำดับความสำคัญของงานที่ส่งผลกระทบต่อองค์กร ที่มันจะส่งผลกระทบมากที่สุดก็แก้ปัญหานั้นก่อนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราได้เรียนรู้เทคนิควิธีการที่จะทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปลี่ยนแปลงไปสู่เป้าหมายได้เป็นอย่างดีนั้น เราก็ควรที่จะศึกษาเรียนรู้เอาไว้ เพราะนั้นการใช้กฎ 80/20 ยังสามารถใช้ได้กับอีกหลายๆอย่าง ลองไปปรับใช้ดูนะคะ มันอาจจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นก็ได้ และสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของอาหารสมอง การพัฒนาตนเอง สามารถที่จะเลื่อนดูคลิปต่างๆในช่องพอดแคสต์ของครูเก๋สเตชันได้เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็กดติดตาม ครูเก๋ขอขอบคุณทุกคนค่ะ หากมีข้อคอมเมนต์ มีข้อเสนอแนะ พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ